คันนี้ครับกระบะครับ4ประตูยกสูงตัว Prerunner ครับโฉมปี 2016 ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับขนาด 2.5 ครับ ลายของตัวด้านข้างครับลูกค้าได้ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับมีได้ลายของตัวแม็กที่เป็นแม็กขนาด 15 นิ้วครับยางปี 2018 ของยี่ห้อ Bridgestone เลยกระจกมองข้างครับได้กระจกที่เป็นพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับบันไดสภาพเดิมๆสวยๆรถแค่เจ้าของแค่มือเดียวครับภายในครับลูกค้าจะได้ลายของตัวเบาะที่เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับหรือเกาะผ้าครับพวงมาลัย multifunction เลยสามารถปรับเชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ครับแอร์เป็น manual เลยครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับเดี๋ยวเราพาไปชมในของตัวรถคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับด้านหน้าครับเรามีลายของตัวรถกระบะครับ4ประตูครับยกสูงตัว Prerunner ครับโฉมปี 2016 ครับมานำเสนอ กับ Toyota Revo ครับ 2.5e ครับ Prerunner คันนี้ครับปี 2016 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 539,000 บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอะไรของตัวรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ครับสามารถเข้ามาดู รายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเขียนไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพาชมของตัวรถด้านหน้ากันครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับโคมไฟคันนี้ครับลูกค้าจะได้โคมไฟที่เป็น multi-reflector นะครับภายในจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเลยไฟเลี้ยวครับจะเป็นหลอดไส้สีส้มๆครับคันนี้เอกลักษณ์ของทาง ลายของตัวโคมตรงนี้ครับถ้าเป็นโลโก้หรือแบชของตัว Hilux นะครับจะเป็นโคมไฟแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยในส่วนตัวโคมไฟที่เป็น multi-reflector ของตัวรถปี 2016 ครับกระบะคันนี้ครับจัดตัดด้านในครับที่เป็นพลาสติกสีดำเงาๆนะครับสภาพเดิมๆสวยๆโคมไฟไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับ โฉมตัว Prerunner ครับเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 2.4e คันนี้ จะทำลายดีไซน์ครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าครับที่เป็นโครเมียม 3 ชั้นเลย โลโก้แบตของตัว Toyota ครับยังมีให้อยู่เหมือนเดิมครับสวยๆครับไม่มีรอย ขีดข่วนนะครับหรือรอยแตกร้าวไฟฝั่งขวาครับของตัวหลอดไฟที่เป็น หลอดไฟข้างในเป็นฮาโลเจนนะครับสภาพเหมือนเดิมหลอดไส้สีส้มๆเลยโลโคมเดิมๆแท้ๆครับต้องมีโลโก้ของตัว Hilux นะครับตัดด้านในที่เป็นในส่วนตัวพลาสติกสีดำสีเป็น piano black เงาๆครับ ในส่วนคันนี้ครับจะได้ลายของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ลูกค้านะครับทั้ง ด้านซ้ายและด้านขวาเลยรายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกครับฝั่งซ้ายนะครับตัดสกินครับด้วยอะไรของตัวพลาสติกด้านนอกครับและวงแหวนข้างในจะเป็นโครเมียมนะครับในส่วนตัวขอบคิ้วที่เป็นตัว L ตัวนี้นะครับจะตัดขอบด้านของตัวไฟตัดหมอกให้ทั้งสองฝั่งเลยครับช่องรับลมครับกระจังด้านหน้าครับพลาสติกมีให้เหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับไฟตัดหมอกสภาพเหมือนเดิมครับสกินพลาสติกที่เป็นสีดำด้านครับกับกรอบที่เป็นโครเมียมยังมีให้อยู่ครบเหมือนเดิมครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติปี 2016 คันนี้ครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดทางเซลล์เม้งได้เลยที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 ครับหรือ add ไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับ เซลล์เม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวรถครับแล้วก็ไฟแนนซ์ครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ครับลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็น7กไก่ทสันฐานนะครับ193 กรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับรถคันนี้เรายังไม่ทำการปรับสภาพชำระล้างนะครับให้เห็นรายละเอียดของตัวรถก่อนว่าสภาพเดิมๆเลยอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยไม่ต้องกังวลครับแต่ไม่มีรอยลักยิ้มหรือรอยบุบแน่นอนครับให้ดูสามเหลี่ยม curve ของตัวฝากระโปรง ก่อนว่าสภาพเดิมๆอาจจะมีแค่เศษฝุ่นเดี๋ยวผมทำการทำสปาชำระล้างห้องเครื่องครับถอดช่วงล่างครับแล้วก็บิ้วภายในครับทำความสะอาดให้ตรงนี้ครับไม่ต้องกังวลแล้วทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดครับรายละเอียดของตัวฝากระโปรงสภาพเดิมๆนะครับไม่มีการ ชนโครงสร้างหรือรอยลักยิ้มหรือรอยบุบนะครับการเชื่อมต่อแน่นอนครับเป็นยนต์วารันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลยแต่ให้เห็นรายของตัวคันนี้ก่อนว่าสภาพ เดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนกระจังด้านหน้าครับแนบชิดติดเป็นปกตินะครับคันนี้ไม่ได้มีการเก็บอะไรของตัวงานสีมานะครับรถสภาพเดิมสวยๆคันนี้เราติดตั้งอะไรของตัวฟิล์มด้านหน้าครับขนาด 40% ด้านข้าง 60% ครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูแล้วต้องการเปลี่ยนอะไรของตัวฟิล์มเป็น 60% หรือ 80% ครับสามารถเปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ฟิล์มยี่ห้อธรรมดาครับโทษทีครับเป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดาเลยภาษีพรบเราต่อให้ถึงปี 67 ครับถึงปีหน้าลูกค้าไม่ต้องกังวลครับเราทำการดูแลให้เปลี่ยนถึงยันปีหน้าเลยครับผม ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวแม็กคันนี้จะได้แม็กขนาด 15 นิ้วนะครับรายละเอียดของตัวยางยี่ห้อดิสโตนเลยยางครับขนาดอยู่ที่ 265 ครับความหนา 65 เป็นยาง R17 ครับ รายละเอียดของตัว ยางสภาพเดิมๆครับยางคันนี้จะเป็นยางปี 2017 ครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูแล้วต้องการเปลี่ยนให้เปลี่ยนยางให้ผมทำการเปลี่ยนให้ได้ครับอาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่เป็นปี 2020 ขึ้นไปเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้ทั้ง4ล้อเลย รายละเอียดของตัวโช้คสภาพข้างหน้านะครับแห้งๆเดิมๆครับไม่มีรอยของการ ซึมรั่วของตัวน้ำมันครับอาจจะมีสีถลอกบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าเราทำการ ซ่อมบำรุงดูแล maintenance เกี่ยวกับอะไรของตัวโช้คครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับไม่มีรอยแตกหักเหมือนเดิมแบตหรือตัวนันเพจของตัวไฮลักยังมีให้ครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างจะได้ฝาที่เป็นโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวมีกระจก ให้เป็นอยู่ตรงกระจกมองข้างกระจกพับเป็นไฟฟ้านะครับตัดด้านล่างที่เป็นพลาสติกสีดำด้านเลยครับหูช้างก็เป็นพลาสติกสีดำเหมือนกัน บันไดด้านข้างสภาพเหมือนเดิม ครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับ สภาพเหมือนเดิมครับรายของตัวกันสาดผมมีให้ ทั้ง4บานเลยในส่วนของตัวประตูทั้ง4บานนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนี้นะครับในส่วนของตัวแหลกหลังคา เรามีในส่วนตัวแหลกหลังคาด้านบนนะครับ ทั้งสองฝั่งให้ทางลูกค้าให้ดูในของตัวแหลกหลังคาก่อนด้านบนอาจจะมีรายของตัวฝุ่น เล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปา ให้เบื้องต้นครับรถจะออกมาสวยๆใหม่ๆกริบๆเลยครับคันนี้รายละเอียดของตัวครับกระจกคันนี้แท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยมีระบบของตัว system ครับ auto ครับ alarm ครับของตัวระบบการโจรกรรมให้ประตูทั้งสองฝั่งของบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างนะครับรายละเอียดของตัวด้ามจับประตูฝั่งซ้ายครับเป็นโครเมียมเหมือนกันมีกันรอยมือเป็นโครเมียมของเดิมๆของทางโตโยต้าเลย ครับ เดี๋ยวเราพาดูเลยของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านใน แผงประตูฝั่งซ้ายครับด้านในครับเหมือนกันครับก็คือรูปด้วยพลาสติกที่เป็นสีดำนะครับตัดทินที่เป็นพลาสติกสีดำด้านด้ามจับเป็นสีดำปกติเลยมีวัสดุของตัวหนังผ้าครับที่เป็น สีน้ำตาลนะครับเป็นผ้าหุ้มสีน้ำตาลด้านข้างนะครับกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าเลื่อนลงปกติเลยมีที่วางขวดน้ำครับขนาด 1.5 ลิตรลำโพงด้านหน้ามีให้ รายละเอียดของตัว หัวน็อตนะครับของการยึดในส่วนของตัว แผงประตูฝั่งซ้ายก็ยัง เหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยถลอกของตัวหัวน็อต หรือรอยการเก็บงานสีหรือการเชื่อมโครงสร้างของตัวเสาเองด้านหน้านะครับหัวน็อตของการยึดโครงสร้างด้านหน้ายังสภาพเหมือนเดิมครับสวยๆเลยคันนี้ รายละเอียดของตัวแผงประตูลูกยางนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับลูกตะเข็บซิลิโคนด้านข้างยังสภาพเหมือนเดิมเลยรอยเม็ดอาร์ค ยังกลมๆนะครับ เชื่อมจากโรงงานครับรถไม่มีการชนโครงสร้างหรือการเชื่อมต่อหรือการเคาะของตัวแผงประตูครับคันนี้ลูกค้าจะได้เลยของตัวไฟทับทิมมาตรงแผงประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งครับ ให้ดูรายละเอียดของตัวสเก็บซิลิโคนก่อนว่ายังสภาพเดิมๆ ครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวด้าน ในของแผงบุคคลในส่วนของตัวบุคคลนั่งด้านข้างครับตัวทีครับ มีด้ามจับให้ครับ ทั้งสองฝั่งเลย ด้ามจับขึ้นรถนะครับ ของบุคคลที่นั่งด้านข้างแล้วก็บุคคลที่ขับมีให้ภายในลูกค้าจะได้ในของตัวเบาะที่เป็นในส่วนตัวเบาะที่เป็นเบาะกำมะหยี่หรือเบาะผ้านะครับที่เป็นออกแนวสีน้ำตาลครับโทนสีน้ำตาล เบาะของบุคคลที่นั่งข้างสามารถปรับระดับได้4ระดับเลยครับผม รายของตัวข้อดีของตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่ตรงนี้ครับก็คือจะไม่ค่อยเก็บความร้อนเหมือนกับเบาะหนังนะครับ ถือว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรของตัวเบาะ หรือว่าอยากต้องการเพิ่มเติมให้หุ้มเบาะหนังตรงนี้ทางเราทำการดูแลหาหุ้มเบาะหนังให้ได้ครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับแต่ว่าไม่สูงมากครับ ตรงนี้ไงก็โทรมาสอบถามกับทางเซลล์เม้งได้ก่อนเลยครับ รายละเอียดต่อมาครับค่ะด้านข้างจะมีระบบของการเปิดการใช้งานของตัวระบบ Airbag ครับใช้กุญแจที่เป็น สวดคีย์ครับทำการไขการเปิดปิดของตัวระบบของตัว Airbag ก็จะโชว์หน้าของตัว Passenger Airbag ของการทำงานสถานะของการทำงานนะครับ ต่อมาในแผงประตูครับเสา B ครับเหมือนเดิมนะครับรอยสีสภาพเดิมๆหัวน็อต ครับ ไม่มีการขันของตัวชุดประแจหรือสีถลอกนะครับ ให้ดูทั้งบนด้านล่างเลย รายละเอียดของตัวงานสีสภาพยังเหมือนเดิม ปกติเลย สีเป็นพื้นเดียวกันนะครับไม่มีรอยของการเก็บงานสีหรือคลื่นของตัวสีนะครับ สภาพสวยๆเลยรถปี 2016 ครับกับกระบะ 4 ประตูยกสูงตัว Prerunner ครับเครื่องยนต์ที่เป็น 2.4 ครับ ต่อมาในส่วนตัวแผงประตูครับด้านหลังฝั่งซ้ายกระจกแท้ๆเดิมๆนะครับจากศูนย์โตโยต้ากันศาสตร์มีให้ด้ามจับเป็นโครเมียมครับมีการลอยมือของตัวโตโยต้าของโตโยต้าเลยที่เป็นโครเมียมนะครับแผงประตูฝั่งซ้ายเหมือนกันขึ้นรูปพลาสติกสีดำครับตัด trim ที่เป็นสีพลาสติกสีดำด้านนะครับแล้วก็รายละเอียด ของด้ามจับเป็นพลาสติกสีดำเหมือนกันมีวัสดุ soft touch ครับกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าให้ปกติเลยที่วางแก้วน้ำมีให้ลำโพงด้านข้างก็มีให้เหมือนเดิมครับด้ามจับของบุคคลขึ้นนะมีให้นะครับของด้านหลังของบุคคลที่นั่งด้านหลังนะครับ ลายของตัวเสา B สภาพเดิมๆหัวน็อตของการยึดแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลัง ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มี รอยถลอกของตัวหัวน็อตสีเดิมๆครับ ไม่มีรอยคลื่นของตัวสีงานนะครับรอยโครงสร้างแผงประตูลูกยางรอยเม็ดอาร์คตะเข็บซิลิโคนยังเหมือนเดิมมีปุ่มล็อกเด็กของบุคคลนั่งด้านหลังครับ ในกรณีที่เรามีเด็กนั่งมาข้างหลังด้วยไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับเพื่อป้องกันการอันตรายตรงนี้ครับ เปิดได้จากภายนอกอย่างเดียวให้ดูลูกยางขอบประตูก่อนไม่มีรอยฉีกขาดนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างยังสภาพเหมือนเดิม โครงสร้างเสาซีสวยๆเลยยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยการเก็บงานมาครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวล้อด้านหลัง แม็กอลลอย15 นิ้วครับยางเป็น ยาง Bridgestone ครับเดี๋ยวยางผมทำการเปลี่ยนให้แต่ให้เห็นรายละเอียดของตัวแม็กก่อน ว่าแม็กสวยๆหนาๆครับไม่มีดุ้งแน่นอนด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นเบรกดำครับรายละเอียดของตัว แม็กคันนี้ครับได้น็อตที่เป็นน็อต6รูครับ ยังไงโครงสร้างของตัวแม็กอย่างนี้ครับถ้าเรา ใช้ในทางที่ค่อนข้างจะวิบากหรือว่ามีทางขรุขระนิดนึงครับไม่ต้องกลัวแบกกระดุ้งได้เลยเพราะว่าแบกค่อนข้างจะหนาครับ เป็นในของตัวเหล็กล้วนๆเลยคันนี้ครับโครงสร้างล้อคัสซีครับสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยเชื่อมต่อหรือการเคาะนะครับของตัวโครงสร้างล้อคัสซีสำรองพลาสติกการยึดติดของตัวพลาสติกยังเป็นเหมือนเดิมบังโคลนมีให้เหมือนเดิมครับ ต่อมาครับในส่วนตัว Prerunner ครับคันนี้จะมีสติกเกอร์ปิดด้านข้างให้นะครับถ้าตัวรุ่นที่เป็นตัวยกสูงตัว Prerunner คันนี้ครับ ในส่วนตัวไฟด้านหลังครับ ไฟ กรอบไฟของตัวไฟเบรกก็จะเป็นหลอดไส้นะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้สีส้มเหมือนกันแล้วก็ไฟถอยเป็นหลอดไส้เหมือนกันครับสภาพโคมเดิมๆนะครับ อาจจะมีเศษฝุ่นเดี๋ยวผมทำการทำสปาชำระล้างให้โลโก้เลสโตโยต้ามีให้ครับด้ามจับของตัวท้ายเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ของตัว Hilux ตัว Type E ยังมีให้เดิมครับตัวที่เป็น Hilux Revo ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับไฟฝั่งขวาหลอดไส้ทั้ง3หลอดครับสภาพ ในส่วนของตัวไฟท้ายสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยแตกหรือรอยขีดข่วนนะครับ คันนี้ครับในส่วนตัวด้านท้ายของตัวกันชนด้านท้ายจะเป็นกระจังด้านท้ายกันชนด้านท้ายที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียมด้านล่างมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ครับของตัวด้านหลังให้2จุดนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้ง2จุดครับทางซ้ายแล้วก็ทางขวาครับในส่วนตัวช่วงล่างครับล้ออะไหล่เดี๋ยวผมทำการดูแลให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าสภาพของตัวโครงสร้างด้านล่างแหนบตัวโช้คยังเป็นเดิมๆนะครับไม่มีการเชื่อมต่อหรือรอยงอนะครับแล้วก็การซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับเดี๋ยวผมต้องทำการชำระล้างให้ทางลูกค้าในส่วนของตัวช่วงล่างก่อนนะครับไม่ต้องกังวลตรงนี้ ต่อมาในส่วนตัว คันนี้ครับจะมีไฟเพิ่มเติมมาครับในส่วนตัวไฟเบรกครับหลอดที่3จะอยู่ด้านท้ายของตัวกระบะนะครับถ้าในส่วนตัวของผมผมชอบมากเลยเพราะว่าในกรณีที่เราทำการเบรก ไฟในส่วนตัวไฟท้ายของรถกระบะตรงนี้ครับจะเห็นได้ง่ายกว่าการที่จะอยู่ด้านบน ของตัว ท้ายกระบะนะครับ ตรงคอนโซลท้ายของตัวกระบะนะครับต่อมาในส่วนของตัวกระบะคันนี้ ให้ดูก่อนรถกระบะค่อนข้างจะใช้งานน้อยเลยครับขีดในส่วนตัวแม็กไลเนอร์รอยขีดข่วนค่อนข้างจะน้อย มีที่ยึดของให้ทั้งหมด4จุดนะครับซ้าย2ขวา2ครับรอยโครงสร้างหัวน็อต ยังสภาพเหมือนเดิมไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนหรือการเชื่อมต่อหรือการชนท้ายมานะครับ ให้เห็นก่อนว่ารอยโครงสร้างยังสภาพเดิมๆ ต่อมาในส่วนของตัวด้านขวาครับแผงฝั่งขวาสติกเกอร์ Prerunner มีให้ครับแม็กขนาด15นิ้วครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยทั้ง4เส้นรอยโครงสร้างสภาพเหมือนเดิม ซุ้มล้อพลาสติกการยึดที่เป็นเหมือนเดิมครับรถยังไม่ทำการทำสปาชำระล้างนะครับมีแค่เศษฝุ่นอย่างเดียวบังโคลนมีให้ในส่วนตัว บันไดมีให้นะครับด้ามจับแผงประตูฝั่งขวาด้าเหมือนกันโครเมียมกันสาดมีติดตั้งให้หมดกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านะครับ แผงประตูเหมือนเดิมครับ พลาสติกขึ้นรูปครับด้ามจับเป็นสีดำวัสดุที่เป็น ผ้าหุ้มปกติ จกลมไฟฟ้าครับมีที่วางขวดน้ำลำโพงด้านหน้ามีให้ ไปทางตัวเบาะคันนี้ครับเป็นเบาะที่เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับมีหมอนรองคอให้ครับมีที่แขวนของให้นะครับแล้วก็ด้ามจับของบุคคลที่นั่งด้านหลังให้สองฝั่งเลย ในส่วนของตัวคันนี้จะมีที่วางแก้วน้ำของคอนโซลตรงกลางและที่วางมือนะครับ เบาะสามารถที่จะ พับขึ้นได้ ครับ ในกรณีที่เรามีกระเป๋าเดินทางหรือสิ่งของที่เราอยากจะใส่ไว้ด้านในครับเพื่อไม่ให้ ตากแดดหรือเปียกฝน สามารถวางตรงคอนโซลด้านในได้เลยประแจแม่แรงผมมีให้หมดนะครับจะอยู่ข้างใน อยู่ด้านล่างนะครับ ประแจแม่แรงผมมีให้ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าครับกระเป๋ายิโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งครับมีที่แขนของทั้งสองฝั่งเลยรับน้ำหนักได้ประมาณ4กิโล คอนโซลเพดานครับสภาพเหมือนเดิมไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ ครับลายของตัวโครงสร้างสภาพเหมือนเดิมแล้วก็ด้ามจับของบุคคลที่ขึ้นด้านหลังมีให้เหมือนเดิมครับ อันนี้ที่เราขึ้นจากด้านหลังครับมีด้ามจับของตัวบุคคลที่ขึ้นด้านหลังให้ด้วยครับ ต่อมาครับในแผงประตูครับ เหมือนเดิมครับด้านหน้าเป็นโครเมียมมี ระบบของตัว System Auto ครับของตัว Auto Alarm ของตัวกระจกการโจรกรรมนะครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยกันสาดมีให้กระจกมองข้างเหมือนเดิมครับฝาครอบเป็นโครเมียมครับมีไฟเลี้ยวให้ครับด้านล่างตัดด้วยพลาสติกสีดำแบตหรือ nameplate ของตัว Hilux มีให้เหมือนเดิม ด้านหน้าครับแม็กสภาพเดิมๆครับไม่มีรายของการ ขูดขีดหรือรอยแตกของตัวแม็กนะครับ แม็กสภาพเดิมๆหนาๆเลยคันนี้ กระจังด้านหน้าเหมือนเดิมแนบชิดติดเป็นตัวเป็นปกตินะครับไม่มีรอยแกะหรือรอยห่างนะครับเดี๋ยวเราพาชมในตัวด้านในด้วยกันครับ ในส่วนตัวคันนี้ครับลูกค้าจะได้กุญแจที่เป็นกุญแจ SWAT key นะครับหรือว่ากุญแจดาบครับ เราเรียกกุญแจ SWAT key แต่เป็นกุญแจรีโมทนะครับที่เป็นกุญแจเหมือนกุญแจดาบ เดี๋ยวผมทำการให้ลูกค้าดูภายในของตัวภายในคันนี้ลูกแผงประตู เหมือนกันครับพลาสติกสีดำขึ้นรูปด้ามจับเป็นสีดำครับด้านหน้ากระจกพับเป็นไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับเรียงกระจกได้มีวัน central lock แล้วก็ล็อกกระจกปกติเลย one touch auto เป็นบานของบุคคลที่ขับอีก3บานที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติ ที่วาง ขวดน้ำหรือแก้วน้ำมีให้ครับไฟทับทิมมีให้เลยแผงวัดโตฝั่งขวา สภาพเดิมๆครับ ครับโครงสร้าง ข้างหน้าก็ยังสภาพเป็นเดิม หัวน็อตเดิมๆเสา A นะครับด้ามจับของคนที่ขึ้นในให้มีให้เสา B สภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ ไม่มีการเก็บงานสีนะครับโครงสร้างหัวน็อตไม่มีรอยถอดของตัวประแจนะครับ ผมงัดโครงสร้างให้ดู เม็ดอาร์คกลมๆเรียงตัวเชื่อมจาก robot จากโรงงานเลยให้ดูแผงประตูแผงหนึ่งครับ ต่อมาในส่วนตัวเบาะข้างในเหมือนกันครับเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะผ้านะครับสามารถปรับระดับได้6ทิศทาง ครับด้านข้างมีที่วางขวดน้ำให้ครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับคันนี้สั่งซ้ายสามารถ control ระบบของตัว Entertainment ครับรับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ปกติเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ทางลูกค้าดูก่อน ในส่วนของตัวภายในครับคันนี้ ลูกค้าจะได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction ครับ เป็นพวงมาลัยที่เป็น3ก้านนะครับมีฝั่งขวาจะเป็นระบบของตัว display ของตัวหน้าจอครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางเลยขึ้นลงแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงปกตินะครับ ในส่วนตัววัดรอบครับคันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยส่งตัวแผงปัดหน้าไมล์ครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นวัดรอบบอกเกณฑ์ของตัวอุณหภูมิห้องเครื่องนะครับตรงกลางจะบอกการใช้งานของคันนี้อยู่ที่ 135,567 นะครับ ตรงกลางจะบอกในของตัว เกียร์ของเราที่เราเข้านะครับ กับเกียร์ของเราครับที่เป็น PRND ครับ S นะครับแล้วก็จะมีฝั่งหน้าปัดทางขวาครับจะเป็นความเร็ว ของตัวรถครับแล้วก็บอกปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ คอนโซลด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมนะครับ มีนาฬิกาให้มีไฟปุ่มฉุกเฉินหรือตัว Emergency Light ครับด้านล่างคอนโซลจะตัดด้วย trim ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นธรรมดาครับใส่ CD ได้มีพอร์ตของตัว AUX แล้วก็ USB ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ปกติเลยครับหรือว่า control ปรับจากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยแอร์เป็น manual ครับปกติมีไล่ฝ้าดึงลมภายในภายนอกปกติเลยปุ่ม power outlet มีให้ครับขนาด 12 โวลต์และ 20 วัตต์ครับทั้ง2พอร์ตครับด้านล่างมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับมีที่วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำได้เลยครับทั้งสองฝั่งเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น PRND ครับมีระบบของตัวสปอร์ตหรือการเล่นเกียร์ manual shift ปกติเลยครับคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์6 speed นะครับคันนี้ เบื้องต้นก็ถ้าเราสามารถเล่นเกียร์ manual ได้ปกติครับ ต่อมาครับคันนี้มีอะไรของตัวระบบ ปุ่มของตัว Eco Mode หรือตัว Power Mode ให้ครับเบรกหนึ่งมือเป็น manual ปกติเลย ด้านข้างครับของบุคคลที่นั่งด้านข้าง Airbag คันนี้มีให้ทั้ง 3 จุดนะครับมีพวงมาลัยแล้วก็บุคคลนั่งด้านข้างและด้านล่างให้อีก1จุดนะครับจะเป็น 3 จุด คอนโซล U-box ตรงกลางมีระบบของตัว cool box ให้นะครับ คอน U-box ตรงกลางเกจลิ้นชักสภาพเหมือนเดิม มีที่วาง ขวดน้ำหรือแก้วน้ำนะครับคอนโซลด้านข้างให้แผงบังแดดมีกระจกให้นะครับมีช่องใส่แว่นตาไฟคอนโซลตรงกลางแผงบังแดดของบานบุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้นะครับระบบมองในส่วนของตัวกระจกมองหลังเป็นตัดแสง manual ปกติเลย ด้ามจับมีให้ฝั่งเดียวนะครับของบานบุคคลที่นั่งด้านข้างถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมองหารถกระบะ4ประตูตัว Prerunner นะครับยกสูงตัวปี 2016 ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติตัว 6 speed คันนี้ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับเดี๋ยวเราพาชมเลยของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ครับที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับขนาด 2.4 ลิตรครับหรือ 2,400 ซีซีครับคันนี้แรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรครับลายของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพเดิมๆครับรอบเครื่องเดินนิ่งปกติฝาครอบเครื่องมีให้ครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการถอดของตัวเครื่องมาครับรายละเอียดของตัวของน็อตครับ mark สียังอยู่เหมือนเดิมครบนะครับต่อมาครับในส่วนตัวฝากระโปรงครับฝากระโปรงอันนี้อาจจะมีการถอดออกมานะครับให้ดูก่อนเพื่อทำการขัดรายละเอียดของตัวเก็บงานสีตรงนี้ครับบนฝากระโปรงเล็กๆน้อยๆครับรอยขีดแต่ไม่มีการเชื่อมต่อหรือชนโครงสร้างแน่นอนครับให้ดูตะเข็บซิลิโคนด้านข้าง สภาพเหมือนเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์กลมๆครับในส่วนตัวฝากระโปรงด้านหน้าฉนวนกรองความร้อนมีให้ครับสติ๊กเกอร์มีให้ติดเป็นปกติเลย ครับในส่วนของตัวด้านข้างเหมือนกันครับถอดออกมาเพื่อทำสีเฉยๆให้ดูรอยโครงสร้างก่อนชุดเบรก ABS มีให้นะครับรอยโครงสร้างคานด้านหน้าครับไม่มีชนโครงสร้างแน่นอนครับเพชรยนต์การันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลยเรามีการันตีดูแลหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับแล้วก็ระบบของตัวไฟฟ้าครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า 30 วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับแต่เบื้องต้นผมจะทำการเช็คอะไรของตัวแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนอยู่แล้วครับส่งมอบแล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดครับยกเว้นน้ำมันเกียร์อย่างเดียวแต่ผมจะเช็คให้ครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแต่ผมจะเช็คปริมาณของตัวน้ำมันเกียร์ให้ถ้าลูกค้าสนใจกระบะ4ประตูยกสูงตัว Prerunner ครับโฉมปี 2016 ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหาอะไรของตัวรถกระบะ 4 ประตูครับยกสูงตัว Prerunner 2016 ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 2.4 ครับ เป็นตัวType E นะครับคันนี้ในส่วนของตัวค่าไมล์ครับอยู่ที่ 130,000 ครับราคารถครับ อยู่ที่ 539,000 บาทครับสามารถเข้ามาดูเรทรถได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าตรงนี้ครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยของเราตอนนี้มีโปรลดโดนใจครับสิ้นเดือนนี้เดือนสุดท้ายเลยครับดอกเบี้ยของเราอยู่ที่ 4 ปีครับ 2.59 ครับ 5 ปีอยู่ที่ 2.79 ครับ 6 กับ 7 ปีอยู่ที่ 2.99 ครับเรามีบริการของการเซ็นไฟแนนซ์เอกสารครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายของตัวรถกระบะครับโฉมปี 2016 ครับกับตัวที่เป็น Prerunner ครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4e คันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ 2 ตรงนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับ EP หน้าเรามีอะไรของตัวรถนำเข้ามาใหม่ครับเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ